นางเอกดีกรีนางแบบคนดังแพนเค้กเขมนิจที่วันนี้จะมาเปิดชีวิตหลังแต่งงานกับสามี สารวัตรหมีแถมงานนี้เจ้าตัวยังมาว่าสามีขี้บ่นขั้นสุดอีกด้วย พร้อมเปิดใจหลังคนชอบถามเมื่อไรจะมีทายาทผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีหนิงปณิตา เป็กกี้ศรีธัญญาและอาจารย์เป็นหนึ่งเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ล่าสุดเพิ่งพาครอบครัวไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น แพนเค้กใช่ค่ะจริงๆเป็นทริปบุญพระอาจารย์วอท่านไปร่วมบุญที่นู้นเป็นวัดไทยแล้วว่าจะมีการยกช่อฟ้าท่านเลยอยากชวนแพนและครอบครัวไปร่วมบุญใหญ่ แล้วเราไม่ได้มีเวลาเยอะเลยเตรียมตัวและตั้งใจเพื่อทริปนี้เลยยนเค้ก แต่ทำไมคุณสามีถึงไม่ไปด้วยคะ แพนเค้กติดภารกิจทำงานไปแค่ 3-4 วันเองก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไว้เรา plan เป็นทริปที่ 7-8 วันแล้วได้ไปทั้งครอบครัวพี่หมีไม่น้อยใจเหรอ แพนเค้กไม่น้อยใจค่ะเขาโอเคเข้าใจเขาบอกให้พี่ได้อยู่บ้านแบบสบายๆบ้างแต่ก็มีบ่นคิดถึงกันปกติอาจจะมีเสียงสองบ้างเล็กน้อยแล้วแต่สถานการณ์ไม่คิดว่านางเอกเบอร์ต้นๆของประเทศไปทำศัลยกรรมมาแล้วกล้าที่จะพูดว่าไปทำมา แพนเค้กจริงๆตอนก่อนทำกังวลจริงๆแล้วก็กลัวเราก็คิดว่าตาเราไม่เท่ากันสองชั้นก็ติดสติกเกอร์ไปก็จบแต่พอได้ไปทำงานกับคุณหมอคุณหมอบอกว่านิดนึงนะแล้วมันจะเปลี่ยนเลยเราก็บอกคุณหมอขอธรรมชาตินะพอหน้าเราเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วมันไม่ใช่เราก็ไปหาข้อมูลยังไม่ได้ตัดสินใจจะทำดูความมั่นใจของคุณหมอสุดท้ายมัวแต่คิดนานคนที่ทำก่อนคือแม่จริงๆน้องแพนไม่ทำก็สวยนะทำไมถึงตัดสินใจทำ แพนเค้กแพนนะว่ามันถึงจุดที่เราคิดว่าเราจะเปลี่ยนแปลงพอเราเห็นคุณแม่ทำแล้วมันดีขึ้นนะบางทีมันไม่ใช่เพื่อสวยแต่มันเป็นการรักษาด้วยแล้วพอตอนแพนทำแพนเจอว่าแพนเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเพิ่งรู้ตอนที่ทำเลย พอทำเสร็จแล้วโง่เฮงเป็นยังไงบ้างอาจารย์เป็นหนึ่งความโชคดีของน้องโง่เฮงดีอยู่แล้วเขาแค่ไปเติมนิดหน่อยให้รู้สึกว่าตาโตขึ้นพี่หมีว่ายังไงบ้าง แพนเค้กเขาก็มีเอ๊ะเหมือนกันก่อนจะไปทำก็กลัวว่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่าแต่เรื่องจากว่าเห็นคุณแม่พร้อมกันมันค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงนะเข้าที่ขึ้นพอแพนไปทำพี่หมีก็บอกว่า bye bye ไปก่อนนะเข้าห้องไปพอออกมาเสร็จก็ชะโงกหน้าดูว่าทำเสร็จแล้วเขาก็นิ่งๆเขาก็คงมีความตื่นเต้นอยู่เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นแบบไหนซึ่งมันก็มีเวลาบวมของมันอยู่สักอาทิตย์นิดๆมันก็ค่อยๆเข้าที่ขึ้นถ้าสมมุติพี่หมีเบรกขึ้นมาคุณจะทำไหม แพนเค้กโชคดีนะที่พี่หมีไม่พูดแบบนั้นถ้าไม่ใช่เรื่องอะไรที่ไม่ได้จริงๆพี่หมีจะไม่ฟันธงหรือไม่พูดขนาดนั้นแต่เราก็พยายามยกข้อดีขึ้นมาแม่ทำดีนะ ชีวิตคู่หลังแต่งงานเป็นยังไงบ้างชินกับบทบาทการเป็นภรรยาแล้วหรือยัง แพนเค้กอาจารย์บอกว่าเธอสองคนดูไม่เป็นแตกต่างเลย อาจารย์เป็นหนึ่งด้วยความที่เราอยู่ติดเขาเกือบตลอดเวลาเราเคยพูดว่าพี่หมีกับน้องแพนคือชีวิตเหมือนกับไม่มีอะไรแตกต่างเขาใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่างเขาใช้ชีวิตเหมือนเพื่อนกัน แพนเค้กอาจจะเพิ่มขึ้นคือห่วงกันมากขึ้นมีการถามไถ่เราเองก็อาจจะมีการ action อะไรมากขึ้นไม่ปล่อยปละละเลยในมุมของเราที่ใส่ใจมากขึ้นคืออะไรบ้าง แพนเค้กพี่หมีค่อนข้างทำทุกอย่างได้หมดเราอาจจะแค่ถามเขาหน่อยว่าเขาเป็นยังไงโอเคไหมวันนี้กินอะไรหรือเปล่าคือถามเขาหน่อยส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนดูแลเรามากกว่า พี่หมีแสดงความเป็นสามีมากขึ้นและชัดเจนแพนเค้กเขารู้สึกแบบได้ดูแลเราเต็มที่พอเป็นครอบครัวปุ๊บพอมีอะไรก็เหมือนเป็นเขาที่จะดูแลเราแต่ก่อนจะเป็นแม่แต่แม่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่เขาก็โอเคให้ลูกได้ดูแลกันได้ตัดสินใจทำนู้นนี่พี่หมีเลยลุกขึ้นมาตัดสินใจในสิ่งต่างๆมาคุยกันมากขึ้นพี่หมีขี้หึงไหม แพนเค้กมีเป็นปกติแต่ส่วนใหญ่เราจะบอกว่าต้องคุยกันเกิดแบบบางทีคิดไปเองหรือมีอะไรไม่เข้าใจเราไม่อยากให้มีปัญหาอะไรก็เลยโอเคมาคุยกันถามกันดีกว่าพี่หมีหึงจากอะไร แพนเค้กบางทีงานที่เราทำบางทีคนที่เราไปเจอบางทีหลายๆอย่างแต่ที่สำคัญเลยบอกว่าคุยกันดีที่สุดแล้วค่อยๆผ่านไปนอกจากความห่วงใยที่มีให้เต็มแล้วแต่ก็มีความรู้สึกว่าเต็มไปหน่อยนะนั่นคือความเจ้าระเบียบของคุณพี่หมี แพนเค้กใช่ค่ะเป็นคนมีระเบียบดีกว่าแล้วก็ที่บ้านก็จะเป็นแบบชิลๆบางทีวางอะไรไปก็สามารถเดินผ่านมันไปได้แบบไม่เป็นไรด้วยความที่พี่หมีมาจากบ้านที่เป็นระเบียบเรียบร้อยจัดพื้นที่อะไรต่างๆถ้าเขาอารมณ์ดีเขาจะเดินผ่านได้แต่ถ้าวันไหนมองบ่อยๆช่วยเก็บหน่อยได้ไหมเพราะบางทีพี่ก็เป็นคนซุ่มซ่ามเหมือนกันขอเผื่อพื้นที่ให้เดินหน่อยได้ไหมตัวเขาก็ใหญ่กว่าเราแล้วเราบางทีรู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวอันนี้ต้องโดนแน่เลยก็ยังปล่อยไว้เราเชื่อฟังเขาใช่ไหม แพนเค้กเราก็มีบ้างที่เราดื้อแข็งข้อบ้างส่วนใหญ่จะดื้อเงียบฟังอาจจะทำบ้างไม่ทำบ้างบางทีมันเป็นความเคยชินของเราที่มีคนช่วยเตือนช่วยบอกแต่พอวันที่เราต้องมาทำหรือเราต้องดีไซน์ต้องคิดต้องทำอะไรอย่างนี้มันก็เป็นความยากของแพนเหมือนกันเราจะยังไงดีนะต้องตัดสินใจเองพี่หมีจะเป็นคนเป๊ะมากต้องเวลานี้นะใช้นโยบายโรงเรียนตำรวจ แพนเค้กคือบริหารจัดการทุกอย่างเป็นระบบเขาจะมีการเผื่อเวลาเราไม่เคยเผื่อเรามาช้ากว่าเวลาตลอดก็เป็นอะไรที่ต้องปรับกันแต่ก็มีบางเรื่องเขาก็ปรับไปตามเราบ้างเราก็ผ่อนลงไปคนละเรื่องเนาะมีตั้งกฎกันไหมเรื่องนี้พี่หมีห้ามยุ่งเรื่องนี้แพนห้ามยุ่ง แพนเค้กไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นแบบเป๊ะๆเพราะเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันยืดหยุ่นได้และบางทีมันผ่อนได้เป็นคนสบายๆถ้าถึงเวลาทำงานเราก็จริงจังในโหมดของเรา อาจารย์เป็นคนบอกเองถ้าพี่หมีโมโหหิวห้ามยุ่ง แพนเค้กคือเป็นเวลาคือกินก็อยากให้กินกันเป็นเรื่องเป็นราว คู่นี้เขาอยู่กันสบายๆไม่เป็นเขาชอบแหย่อารมณ์กัน แพนเค้กบางทีแพนหลุดพูดอะไรไปบางทีเราไม่ได้คิดเหมือนกันพูดไปอาจจะผิดเวลาผิดเรื่องราวอะไรแบบนี้ไม่ใช่มุมพี่หมีอย่างเดียวตัวเราบางทีก็มีเหมือนกันในสิ่งที่เขารับจากเราไปอารมณ์เราก็มีบ้างแต่แพนจะเป็นแนวนิ่งมากกว่าเราจะไม่ค่อยพูดแต่พี่หมีถ้าเขารู้สึกเขาจะพูดเลยแต่แพนไม่ค่อยพูดเขาบอกแพนเค้กเป็นภรรยาและเป็นผู้หญิงที่ดุมาก แพนเค้กมันอาจจะมีโหมดนั้นบ้างแต่เราอาจจะไม่ได้อะไรเยอะมากแต่มัมที่เราเสียงแข็งบ้างก็มีหรือบางทีพูดกันไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องก็เลยบอกว่าพี่หมีแพนต้องขอพูดเลยนะว่าเรื่องนี้แพนจะไม่ปล่อยผ่านนะจะต้องคุยกันให้จบก็จะมีมุมเสียงแข็งบ้าง เห็นว่าบางครั้งคุณแพนขึ้นกรี๊ดจนต้องเอาหมอนปิดหน้าเลย แพนเค้กใช่ค่ะด้วยความที่เราเป็นคนไม่พูดแล้วเราไม่อยากโวยวายต่อหน้าคนอื่นบางทีขึ้นห้องบ้างบนรถบ้างแล้วเอาหมอนปิดแล้วก็กรี๊ดมันช่วยได้ไหม แพนเค้กสักสองทีมันก็พอได้กรี๊ดสุดเสียงกรี๊ดเสร็จไปหันไปมอเตอร์ไซค์จะได้ยินเสียงไหมก็มี feel อะไรแบบนั้นเหมือนกันให้มันได้ปลดปล่อยให้มันได้มีวิธีของเราบ้างถ้าวันหนึ่งมีผู้หญิงเข้ามาคุยกับพี่หมีเธอจะหึงไหม แพนเค้กโดนส่วนตัวแพนคิดว่าพี่หมีไม่ได้มีอะไรตั้งแต่ที่รู้จักกันมาเขาไม่ได้มี part อะไรแบบนั้นแต่ก็จะมีบ้างที่ไปบางที่ที่เราจะแบบว่าเอาสักหน่อยแบบมีคนเข้ามาคุยเราก็ยืนไขว้หลังพยายามไปให้เขาเห็นแล้วสบตาตั้งแต่แต่งงานมาคุณพี่หมีเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน แพนเค้กมีบางมุมเขาค่อยๆมีปรับกันไปบ้างถ้าชัดๆสมมุติว่าเรื่องแต่งตัวเสื้อผ้าปกติเขาจะโทนเข้มหมดแล้วเราจะเป็นโทนขาวครีมสดใสเขาจะบอกว่าทำไมต้องใส่สีอ่อนเขาว่ามันไม่โอเคใส่แล้วเขาดูตัวใหญ่แรกๆใส่เถอะมันดูดีนะพอหลังๆไม่พูดดีกว่าเอาที่เขาสบายใจบางทีเราก็จัดแจงดีของเรากับสิ่งที่เขาชอบอาจจะคนละแบบก็ได้ มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้แพนอึดอัดมากๆแล้วอย่ามาถามฉันอีกเรื่องนี้ แพนเค้กจริงๆไม่ขนาดนั้นแต่เป็น feel แบบเกรงใจเพราะบางทีคนจะถามเรื่องมีลูกจะมีน้องหรือยังเราเข้าใจแหละว่ารอเราก็เลยแบบว่าณตอนนี้ chill กันเรารู้สึกว่าเรา happy ใน part ขององค์การแต่งงานการดูแลซึ่งกันและกันในวันนี้แล้วก็การทำงานของเราณวันนี้ก็เลยคิดว่าคงสักแป๊บมี plan หรือยังว่าอีกกี่ปี แพนเค้กจริงๆไม่ได้ plan เป็นระยะเมื่อไรก็เมื่อนั้นเดี๋ยวจะบอกกดดันไหมเวลาคนมาถามเยอะๆแพนเค้กมีบ้างเรารู้แหละด้วยความหวังดีแต่ณวันนี้เราอยากดูแลอยากใช้เวลาตรงนี้กันก่อน ทางครอบครัวกดดันเราไหมแพนเค้กไม่นะคะเนื่องจากที่บ้านมีหลานอยู่2 คนเราก็เหมือนได้เลี้ยงเขาไปด้วย ครอบครัวเข้าใจถือว่าจบแพนเค้กค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ